แก้วาล์ว โอ้แก้วาล์ว ใช้เวลาโดนอยู่
ใช้เวลาเลยครับไอไอมีหม้องอื่นสิไปก่อนบ่
โดนปานใด
กะมื้อนี้ โอ้ บ่ายสองบ่ายสามอยู่ไอ้เพื่อเวลาไว้แม่น
บ่ายสองบ่ายสาม
แม่นครับมันได้ดังเขาจะโตจับยัดเลยบ่ได้พวกนี้
อืม
แม่น
บ่ได้ไปไสแล้วมื้อนี้
บ่ได้ไปไสแม่นบ่
เออ
โอเคอ้าย
ครับผม
อันแก้วาล์วอย่างเดียว
แม่น
ซีลนี่เปลี่ยนบ่ซีลพวกฟงวงกระเป๋า เพราะว่าถ้าแกะออกมาแล้วมันมักบ่ค่อยอยู่มันมักซึมนะอาจจะได้เปลี่ยนซีลนำ
โอเค
แม่นเขาบอกราคาให้แล้วบ่ครับ
ยัง
ยังแม่นบ่ถ้าบ่เปลี่ยนซีลสี่พันห้าถ้าเปลี่ยนซีลห้าพันห้าให้
โอเคครับ
ครับผม อ่า เอาขึ้นทางใดน้อจั่งบ่กี้จัดไป
อ่ะสวัสดีครับนะผมอยู่กับผมนะครับสร้างปลายลานนัดอะไหล่ซิ่งนะครับผมกะวันนี้ลูกค้านะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับผมเข้ามาแก้วาล์วนะครับ ทั้งร้านใส่ลูกวาล์วเป็นของผลิตภัณฑ์ของเฟกนะครับผมเป็นงานเฟกนะครับอ่ากะเฟกก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องความมาตรฐานนะครับผม ลูกวาล์วกะประมาณนี้นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ สำหรับการแก้วาล์วของทางร้านเฮานะครับวาล์วก็สิมีอยู่ประมาณสิบหกตัวนะครับผมก็สิทำการปรับเกียร์ให้ทุกตัวนะครับให้ระยะมันเท่ากันนะครับผมก็คือสิมีเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับก็คือเหมาะสำหรับลูกวาล์วโดยเฉพาะนะครับนี่นะครับผมอ่า ที่ขยับเขยื้อนบ่ได้นะครับก็คือหน้าต้องเท่ากันเป๊ะๆนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวดำเนินการนะครับลื้อนะครับออกมาทำความสะอาดก่อนครับอันดับแรกโอเคครับผม
อ่า ถ้าแม่นก็ปลายหัวฉีดมันก็ คือมัน เอวมันคอดได้
ครับผม
แม่น ถ้าปกติแล้วมันมันจะบ่เป็นแนวนี้มันจะเป็น เต็มๆคือจั่งปลายมันแต่ว่าปลายมันกิ่วเบิดแล้ว
อืม
แม่น อ่าตัวนี้ ใช้ได้ปกติอยู่แต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงก็คือปลายหัวฉีดอาจจะขาด
ครับ
แม่นถ้าใช้ถ้าใช้ใช้งานระยะยาวไป
อืม
แม่นอ้ายพูดถึงมันก็ใช้ได้อยู่ดอก เพียงแต่ว่าอันนี้อยากแจ้งซะก่อนเพราะว่าเห็น ปัญหาเริ่มจะเกิดแล้วนะอ้ายนี่เอวมันจะคอดมันจะกิ่วๆแม่น
ครับ มีสิทธิ์ขาด
มีสิทธิ์ขาดได้ อันนี้แจ้งไว้ก่อน ถ้าบ่พร้อมก็บ่เป็นหยังอ้าย ตัวนี้คือ
ถ้าเราถ้าเราแก้
แก้ก็คือต้องมีแต่เปลี่ยนปลายอ้าย
เปลี่ยน เปลี่ยนไป
ครับ
ค่าใช้จ่ายจักบาท
ชุดนี้เริ่ม แปดพันห้า
แปดพันห้า
ถึงหมื่นสองห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองห้าร้อย
ครับ
เป็นรอบหน้าจั่งสิเข้ามา
ได้ครับอ้าย
บ่โดนหาเงินก่อน
ครับอันนี้คือผมผมแจ้งให้ซื่อ
อ๋อผมแจ้งไว้ซื่อนะครับว่าเอาไปใส่เป็นหยังเครื่องรถกูคือคามันลั่นมันหยังแน่แม่น
ครับผม อืม
ก่อนที่จะเกิดปัญหา น้ำมันเครื่องคือดำ ใช่
นะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับก็ออกมาแล้วนะครับกับเป็นพวกแคมพวกอ่าฝาตัวนี้นะครับพวกลูกวงลูกว่านะครับประกงประกับนะครับแล้วก็พวกนี้นะครับเดี๋ยวที่ นำเอาไปล้างทำความสะอาดออกให้นะครับผมพวกนะครับคราบดำดอกดำๆนะครับเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดให้ครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเข้าไปทำความสะอาดกันครับผมโอเคครับ นะครับกะล้างให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาเบิ่งผลงานนะครับอ่าในการล้างนะครับผม บ่ว่าสิเป็นพวกประกับนะครับอ่ากระเดื่องวันนี้นะครับพวกว่าวลูกเก่าลูกเก่าก็ยังล้างให้นะครับน็อตนะครับน็อตล้างให้ทุกตัวนะครับ พวกแคมมันนี้ล้างให้เบิดนะครับผมอ่าเหลี่ยมๆเงาๆนะครับแล้วก็ในส่วนฝานะครับฝาก็ล้างให้ทำความสะอาดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับบ่แม่นว่าล้างเนาะทำความสะอาดนะครับผมอ่าให้สะอาดขาวๆจังทีเลยนะครับก่อนที่ลงมือทำงานนะครับผมก็เดี๋ยวทำการนะครับนำลูกว่าวชุดนี้นะครับเข้าไป ติดตั้งในตัวรถนะครับกับปรับเกียร์ให้ทุกตัวนะครับผมเหมือนที่บอกไว้นะครับผมเดี๋ยวมาชมการทำงานของเราเลยครับผมโอเคครับนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปรับเกียร์นะครับก็ ตอนนี้ก็ปรับเกียร์ได้แล้วนะครับฝั่งหนึ่งนะครับเหลือก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือฝั่งไอดีนะครับผมเดี๋ยวทำการปรับระยะให้ลูกค้าครับผมโอเคครับ นะครับการทำการนะครับปรับเกียร์ลูกว่าวเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวที่ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวประกอบขึ้นให้ลูกค้านะครับผมอุปกรณ์ทุกอย่างก็เพียบพร้อมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวทำการประกอบขึ้นลูกค้านะครับผมเดี๋ยวรอชมตอนประกอบแล้วครับอ่าลืมนะครับ ก็สำหรับคันนี้มีเปลี่ยนซีลฝาครอบวาล์วไว้นำนะครับผมอ่าเป็นชุดซีลฝาครอบวาล์วสามชุดนะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวทำการนะครับประกอบขึ้นลูกค้านะครับสำหรับลูกวาล์วเดิมนะครับก็เก็บคืนใส่กล่องคืนลูกค้านะครับผมเพื่อวันใดวันหนึ่งอยากใส่นะครับผมโอเคครับ นะครับหลังจากที่ขันย่ำทุกโตนะครับสำหรับส่วนของแคมปากกับแคมนะครับก็จะทำการ mark ให้นะครับผมเพื่อเข้าว่าเข้าได้ขันย่ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม mark ให้ทุกโตนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวดำเนินการประกอบชิ้นส่วนถัดไปครับผม นะครับสำหรับแก้วาล์วนะครับก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า mark ให้นะครับเกือบทุกตัวเลยนะครับผมที่ได้ขันได้หยังเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวทำการสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียง อ่า นะครับประมาณนี้นะครับผม เอา ไปเดี๋ยวไฟระเบิด นะครับเสียงเครื่องนะครับประมาณนี้นะครับผม ผมโอเคนะครับเดี๋ยว ลั่นไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวออกไปล่องรถกับลูกค้านะครับผมโอเคครับ นะครับผมกะ กลับมานะครับมาจากล่องรถนะครับเดี๋ยวสีบอกจุดที่ลูกค้าตรงสมควรเช็คนะครับผม ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมสีบอกเด้อ ตัวนี้เขาเอ่นว่าพวกท่อแป๊บน้ำมันนี่แหละที่ผมคันย่ำแน่นๆนะที่อายืนเบิงตัวนี้ ผมอยากให้อายเช็คเบิงว่ามันสิมีน้ำมันถอกน้ำมันซึมบ่ถ้ามันซึมมันสิเป็นโซล่า แม่นมันสิซึมออกน้ำตามตาจังซี่ล่ะน้ำบอกจังซี่ครับผม ตัวนี้ก็อยากให้อ้ายเช็คไว้เพราะว่ามันก็ได้แก้ได้หยังเนาะมันอาจสิซึมสิหยังก็ได้ในภายภาคหน้าจังซี่นะก็บ่แม่นว่าเช็คตลอดกับว่าสักระยะอาทิตย์สองอาทิตย์นี่
เปิดฝาเบิ่ง
แม่นครับก่อนที่ออกจากเรือนก็เปิดฝาเบิ่งก็ได้จังซี่นะครับว่ามันมีน้ำมันซึมน้ำมันหยังบ่แต่ว่าก็บ่ค่อยมีดอกแต่ว่าบ่มีเลยก็บ่แม่นก็ยังมีอยู่ ลางคันก็มีอาจจะมีเห็นจังซี่นะครับก็เลยอยากให้อ้ายเช็คถ้ามันอยู่ก็คืออยู่ไปเลย ครับ แล้วก็ฝาครอบวาล์ว ก็คือน้ำทางขางมันนี่ล่ะทางขางจังซี่ จังซี่อ้อมเลย ให้อ้ายเช็คเบิ่งว่ามีจุดใดจุดหนึ่งซึมบ่อ่าถ้าซึมมันสิออกมาเป็นคราบน้ำมันเครื่องเป็นดำๆ ครับตัวนี้ถ้ามันซึมอ้ายเขามาให้ทางร้านแก้ให้ได้เลยครับบอกว่ามาแก้ตัวนี้ล่ะ อ่าพวกนี้คือกัน โอเคครับตัวนี้ก็บ่มีบ่เป็นหนาเป็นห่วงดอกถ้ามันซึมมันหยังถ้ามันบ่หยุดอีหลีครับ ถ้าหยุดอีหลีก็เพียงแค่อ้ายขี่รถเข้ามาก็บอกเพิ่นว่ามันน้ำมันมันซึมหรือว่าจังซั่นจังซี่ก็เดี๋ยวให้เพิ่นแก้ให้ครับผม โอเคครับมีประมาณนี้ โอเคสร้างไฟ นะครับการส่งงานนะครับสำหรับแก้วาล์วนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับถ้า ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับในการเครื่องแก้วงแก้วาล์วนะครับบ่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ Revo New Shape นะครับก็เขามาสอบถามได้นะครับทางร้านรับเฮ็ดรับแก้นะครับผมแล้วก็บ่ว่าจะเป็นเรื่องบริการ service ต่างๆนะครับก็เขามาสอบถามได้เหมือนกันนะครับผมร้านตั้งอยู่ข้างตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับชื่อร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับผมถ้าเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณครับผม